ส่วนใครในที่นี้ครับที่รู้สึกว่า บางครั้งเนี่ยเราก็อาจจะยังไม่ได้เชื่อใจตัวเองเท่าไหร่นัก ในเรื่องนี้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับ ก็ลองกดสองมาหน่อยละกันนะครับ และเชื่อนะครับว่าไม่ว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับ แต่ปลายทางก็คืออยากจะประสบความสำเร็จมีเงินขึ้นจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะแบ่งปันนะครับ mindset ที่คุณเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยนะครับ ในวันนี้หลังจากที่คุณฟังจบแล้วนะครับ ดีไม่ดีนะใครคิดว่าดีพิมพ์มาหน่อยละกันนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราอยากจะบอกว่าการที่เราจะไม่ต้องพึ่งโชคเนี่ยต้องให้เขาเข้าใจกระบวนการของมันก่อน สะท้อนจอไหมครับสะท้อนจอไหมถ้าสะท้อนจอป้าก็จะถอยไปให้ อ่าการที่เราเนี่ยจะไม่ต้องพึ่งโชคนะครับ เราจะทำอย่างไรได้บ้าง ต้องต้องพูดอย่างนี้ก่อนครับ เท้าความก่อนว่าโชคดีเนี่ยมองเห็นเนาะ โชคดีนะครับ มาจากอะไร นะครับอ่าทุกคนน่าจะมองเห็นชัดเจนเนาะโชคดีมาจากอะไรนะครับสำหรับโอป้านะครับโชคดีเนี่ยโอเคมันอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนฟ้าหรืออะไรก็ตามที่คุณนับถือนะครับแต่สำหรับโอป้านะครับนอกเหนือจากสิ่งนั้นแล้วนะครับ สิ่งที่เรามองไม่เห็นโชคดีสำหรับโอป้าเนี่ยมาจากการเตรียมตัวครับ มาจากการเตรียมตัวเองให้พร้อม ก่อนที่จะเกิดโชคดีหรืออะไรบางอย่าง และมาจากการที่เราเนี่ย สร้างโอกาส นะมาจากการที่เราเนี่ย สร้างโอกาส เพราะฉะนั้นนะครับ โชคดีเท่ากับการเตรียมตัวบวกการสร้างโอกาสให้กับตัวเอง วันนี้มาพูดถึงการเตรียมตัวก่อนแล้วกันนะครับ ไอ้คำว่าการเตรียมตัวเนี่ยมันคืออะไร บางครั้งเนี่ยเวลาที่เราเนี่ยใกล้จะแข่งขัน สมมติว่าเราแข่งวิ่งนะ ตอนเด็กๆเนี่ยคุณน่าจะเรียนในโรงเรียนมัธยมแล้วก็มีการแข่งกีฬาสีจริงไหมคุณอยู่สีอะไรนะโอป้าอยู่สีแดงนะครับอ่าอยู่สีแดงกับสีม่วงนะอ่าสองสมัยนะครับ มีสมัยหนึ่งสีแดงสมัยหนึ่งสีม่วงนะ ตอนเรียนโรงเรียนสตรีราชินูทิศนะครับโอป้าเรียนโรงเรียนสตรีนะคุณนะโอเคเสริมเลยครับขอบคุณครับสำหรับของขวัญเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญนะครับ โชคดีมันมาจากการเตรียมตัวหลายคนเนี่ยจะแข่งขันกีฬาเช่นวิ่งบาสเกตบอลฟุตบอลอะไรก็ตาม ทุกคนชอบมาแข่งเอ่อชอบมาฝึกตอนใกล้ที่จะแข่งขัน แต่จริงๆแล้วเนี่ยโชคดีของนักกีฬาโอลิมปิก โชคดีของนักกีฬาแบบโอ้ที่แบบเขาได้รางวัลเยอะๆระดับโลกเนี่ย เขาไม่ได้โชคดีตอนที่เขาไปแข่งขัน หรือว่าเตรียมตัวเองใกล้วันแข่งขันครับ เขาเตรียมตัวเองให้พร้อมเป็นปีเลยด้วยซ้ำนะ พิมพ์พร้อมกันครับ ฉันต้องเตรียมตัวเองให้พร้อมนะครับ คุณต้องเตรียมตัวเองให้พร้อม ก่อนที่คุณจะแข่งขัน ไม่ใช่ว่าหุ้ยอีกเดือนนึงจะแข่งขัน คุณก็เตรียมตัว เพราะฉะนั้นการเตรียมตัวทำให้คุณมั่นใจและมี energy ที่สูง เพราะอะไรครับทำไมคุณถึงมี energy ที่สูง เพราะคุณมั่นใจใช่ไม่ใช่ ใครคิดว่าใช่พิมพ์ใช่ครับ เพราะคุณมี energy ที่สูง มันมาจากความมั่นใจ ถามจริงครับ เวลาที่คุณออกหน้ากล้อง ไปพูดหน้าเวทีก็ได้ของแบรนด์คุณ เวลาที่คุณไม่มั่นใจ energy คุณต่ำไหมใครคิดว่าใช่พิมพ์ใช่มาเลยครับ ถ้าคุณไม่มั่นใจอ่ะ energy คุณต่ำนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญนะครับ การเตรียมตัวเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นก่อนแข่งขัน แต่เกิดขึ้นตลอดเวลาจนกลายเป็นนิสัยนะครับ โอป้าขอเท้าความเรื่องหนึ่ง สมัยตอนที่โอป้าทำงาน ดี แท็ก นะครับ ก็ไปแข่งขันนะครับ เป็น All Star ดี แท็ก นะครับ เป็นสุดยอดนักขายนะ และบริการยอดเยี่ยมนะครับ ได้อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ในยุคนั้น ยุค เก้าสิบ ใช่ไหมโอเคนะ โอป้ามาจากยุค เก้าสิบ นะครับ <laughs> สวัสดีครับ ไม่ต้องพูดถึงอายุนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนที่ไปประกวด All Star ครับ เราชนะอันดับหนึ่งของประเทศไทยแบบง่ายๆ สบายๆ ทั้งที่มีตัวเก่งคือกรุงเทพมหานครเชียงใหม่จริงไหมพวกนี้จะเป็นจังหวัดหลักนะครับ รวมถึงขอนแก่นด้วย ที่เป็นจังหวัดที่แบบน่าจะมีคนเก่งๆอยู่หัวกะทิ เพราะว่าเด็กต่างจังหวัดอย่างเรามักจะคิดว่าอะไรครับ กรุงเทพเป็นหัวหอกใช่ไหมเป็นหัวกะทิ แต่แน่นอนครับโอป้าไม่ได้สนใจว่าใครจะเก่งมากน้อยแค่ไหน แล้วโอป้าก็ชนะอย่างง่ายดายครับ แบบสบายๆด้วยนะ ไม่มีความกดดันไม่มีความเครียด คุณครับ วันนี้ขอแชร์สิ่งที่โอป้าทำกับตัวเอง ตั้งแต่สมัยที่โอป้าอายุ ยี่สิบ ต้นให้ฟังเลย ได้ไม่ได้ ใครคิดว่าได้พิมพ์ได้มาเลยครับ โอป้าเนี่ยครับก็ไม่รู้สึกกดดัน ไม่เครียดในขณะที่คนอื่นมือเย็นเผือกมาละ เพราะการไปประกวดเป็นสุดยอดนักขายและบริการ มันต้องใช้ทักษะความสามารถกับลูกค้าจริง ๆ ซึ่งเราเลือกไม่ได้ครับ มันคือลูกค้าจริง ๆ ที่เข้ามาใช้บริการ ตอนนั้นแข่งที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ คราวนี้ครับเราก็ชนะอย่างขาดลอยครับ และสิ่งสำคัญครับเราก็วางใจว่าเราจะชนะด้วยทำไมถึงเกิดสิ่งนี้ครับ เข้ามาสัมภาษณ์โอป้าครับทำไมเราถึงสามารถที่จะเอาชนะกรุงเทพและหลาย ๆ จังหวัดในประเทศไทยทำไมเราถึงสามารถมั่นใจและไม่กดดันคำตอบเดียวครับ โอป้าเป็นสิ่งที่โอป้าอยากจะเป็นทุกวันอยู่แล้ว ตอนที่เราเนี่ยเข้ามาทำงาน ดี แท็ก ใหม่ๆนะครับ คนอื่นเนี่ยขี้เกียจมากเลยครับ แต่โอป้าก็เดินไปหาเจ้าหน้าที่แท็กนะครับ แล้วก็บอกว่าสอนงานให้หนูหน่อยอ่ะหนูอยากจะเป็นงานเร็ว ถ้าเกิดว่าหนูเป็นงานเร็ว หนูอาจจะขายได้เก่งขึ้น บริการได้เก่งขึ้น แล้วก็ได้ค่าคอมมิชชั่นสูงขึ้น มีน้อยคนครับที่จะเป็นแบบนี้ในองค์กรที่เกี่ยวกับการขายคุณว่าไหมแม้แต่คุณเองนะครับ อาจจะเจอปัญหานี้กับลูกทีมของคุณ หรือว่าเครือข่ายของคุณจริงไม่จริง ใครคิดว่าใช่พิมพ์ใช่ โอป้าบอกให้เขาถ่ายงานให้โอป้าหมดเลย แล้วคุณเชื่อไหมครับว่าในระยะเวลาไม่ถึงหนึ่งปีโอป้าสามารถที่จะกลายมาเป็นผู้จัดการขายปลีกและขายส่งในองค์กรนั้นได้ รวมถึงเป็นการตลาดและเทรนเนอร์ได้ด้วยนะครับ ในระยะเวลาที่ไม่ถึงหนึ่งปีเท่านั้น สุดยอดไหมครับ เพราะอะไรครับ เราเนี่ยก็ฝึกนะครับ แล้วก็รับการถ่ายทอดมา เราก็ทำงานเต็มที่ของเรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกวัน สิ่งแรกเลยที่เรียกว่าการเตรียมตัวคืออะไรรู้ไหมครับ เราทำงานขายเราก็ต้องพกปากกาจริงไหมเพราะเวลาที่ลูกค้าเข้ามาเนี่ยเราก็ต้องมีการเขียนออเดอร์ หรือว่าเขียนบรรยายอะไรต่างๆนะให้ลูกค้าดู และบางครั้งอาจจะต้องมีสมุดโน้ต หรืออาจจะมีเอกสารที่เตรียมพร้อม ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเอกสารหมดวิ่งไปถ่ายเอกสาร ลูกค้ารอแบบนี้ก็ไม่ใช่ การเตรียมตัวเล็กๆน้อยๆแต่ละวันครับ จะสร้าง ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ให้กับคุณนะโอป้าสัมภาษณ์กับเขาไปแบบนี้นะครับทุกวันนี้ก็ยังมีไอ้ตัวนิตยสารสัมภาษณ์อยู่เลยนะครับเข้ากรอบเอาไว้ เราทำงานในแบบที่เราต้องการเป็นทุกๆวัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราทำสิ่งนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกวันครับไม่ใช่เพียงวันที่เราจะต้องไปแข่งขันหรืออะไรก็ตามแต่โอป้าทำเพราะโอป้าเป็นสิ่งนั้นครับเพราะฉะนั้นโจทย์สำคัญนะครับในการที่ทำทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่มั่นใจทรงพลังและสามารถที่จะทำธุรกิจได้เติบโตนะครับสิ่งหนึ่งก็มาจากการเตรียมตัวเล็กๆครับ และอันต่อมาครับที่เป็นบทเรียนสมัยที่โอป้าเนี่ยเป็นมัธยมปลายนะครับโอป้าเป็นนักกีฬาเขตการศึกษาขอนแก่นนะครับคือโอป้าอยู่อุดรนะแต่ว่าพอดีขอนแก่นชนะอุดรนะครับตอนที่คัดภาคเนี่ยแล้วเราเนี่ยก็ได้ถูกดึงตัวไปเล่นกับทีมขอนแก่นนะครับโอป้าเป็นนักกีฬาเขตบาสเกตบอลนะครับแหมบางคนบอกตัวตัวเล็กอ่ะจะเป็นนักกีฬาบาสได้ไงดิฉันเป็นตัวจ่ายบอลจ้ะ <laughs> ไม่ใช่ตัวยิงบอลนะเป็นเป็นยิงยิงบ้างนะครับยิงสามแต้มนะครับตอนนั้นเนี่ยมันก็จะมีการแข่งขันครับแต่ว่าโอป้าได้เตรียมตัวเองก่อนที่จะเริ่มซ้อมจริงๆสมมุติว่าซ้อมจริงๆเนี่ยประมาณสัก ห้าโมงเย็นนะครับเราเนี่ยพอเลิกโรงเรียนนะครับบ่ายสามครึ่งเราจะไปวิ่งที่หนองประจักษ์และเราใส่นะครับไอ้ที่รัดขาที่มันเป็นเหล็กแล้วก็ไอ้ที่มันเป็นทรายก็มีเหล็กก็มีแล้วแต่นะครับ เราใส่ที่ขาแล้วเราก็วิ่งรอบหนองประจักษ์เนี่ยอย่างน้อยหนึ่งรอบแล้วเราค่อยมาซ้อมกับทีมปกตินะครับนั่นหมายความว่าโอป้ามีเรี่ยวแรงมากที่สุดเป็นคนที่วิ่งเร็วที่สุดในทีมบาสเกตบอลนะครับเป็นคนที่แบบ เร็วแบบหาตัวจับยากนะครับในยุค เก้าสิบ ที่โอป้าเล่นทีมบาสเกตบอลอยู่ตอนนั้นเราเคยชนะทีมสาวหล่อนะที่เป็นทีมชาติเก่าใช่ไหมพี่พี่แว่นอ่ะอ่าเคยชนะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความปากเด็กกว่าไม่ใช่นะอ่าด้วยความที่เราวิ่งเร็วนะครับเราตัวเล็กก็จริงแต่เราวิ่งเร็วแล้วเรามีความแข็งแกร่งบางครั้งเนี่ยยังไม่ถึงช่วงเวลาซ้อมแต่โอป้าก็จะไปเล่นเวทนะครับโอป้าเล่นเวทตั้งแต่สมัยอยู่มัธยมต้นแล้วนะครับเล่นมาเรื่อยๆเลยครับคือชอบที่จะมีกล้ามเนื้อนะครับผู้หญิงบางคนอาจจะเล่นแบบไม่ต้องมีกล้ามเนื้อก็ทำได้นะครับแต่โอป้าจงใจให้ตัวเองมีกล้ามเนื้อคือชอบนะชอบหุ่นแบบ เอ่อคือเป็นคนที่แบบมีไอดอลคือซูเปอร์แมนนะไม่ต้องแปลกใจเลยครับว่าทำไมชอบเล่นอะไรแบบนี้นะครับเราก็ชอบมากๆครับเราก็ไปเล่นเวทเพื่อให้เราแข็งแรงตอนที่เราไปคัดนักกีฬาเนี่ยตอนที่จะเข้าธรรมศาสตร์หรืออะไรก็ตามจุฬาเนี่ยหรือหอการค้าเราก็แบบโหแบบงัดกันได้แบบเจ๋งมากๆตอนที่เราเล่นกีฬามหาลัยครับเราก็ชนได้แบบเจ๋งมากๆเป็นเพราะว่าเราซ้อมหนักกว่าทุกคนครับ นักกีฬาบนโลกใบนี้นะครับก่อนที่เขาจะแข่งขันเนี่ยไม่ใช่ว่าเขามาซ้อมก่อนแข่งขันย้ำอีกครั้ง โชคดีเป็นของคนที่เตรียมตัวเอง จนกลายเป็นนิสัยครับไม่ใช่ก่อนแข่งขันอันนี้น่าจะเป็นบทเรียนที่ดีให้กับคุณที่เกิดกับโอป้าและนักกีฬาหลายคนทั่วโลกตอนโควิดครับโรนัลโดมีมวลกล้ามเนื้อที่มากกว่าเดิมเกิดอะไรขึ้นครับทั้งที่เขาไม่ได้ไปซ้อมในสนามฟุตบอลไม่ได้เข้าฟิตเนสครับแต่เขาเนี่ยก็รับผิดชอบในการดูแลร่างกายตัวเองครับเช่นณปัจจุบันนี้โอป้าก็เริ่มแล้วครับที่จะมีวินัยในการที่จะออกกำลังกายกับตัวเองเช่นแพง นะมีแบบ burpee ใช่ไหมอ่ามีซิทอัพนะครับแล้วก็มีแบบเล่นหน้าท้องนะครับตอนนี้ก็รู้สึกว่าเออแบบท้องยุบแล้วนะจากที่รู้สึกว่าใส่เสื้อตัวนี้แล้วอึดอัดตอนนี้ก็ใส่เสื้อได้ดีขึ้นเริ่มปรับการกินอาหารให้ดีมากขึ้นมีผักจำนวนปริมาณมากครับเช่นถ้าเป็นภาคอีสานใช่ไหมเขาจะมีซึงในการนึ่งผักใช่ไหมครับเขาจะไม่ต้มนะโอป้าก็กินผักทั้งซึงเลยหมายความว่าตอนเช้าเนี่ยกินผักทั้งซึง เห็นไหมครับเราก็เริ่มปรับสุขภาพเราไปสู่การขับถ่ายที่ดีไปสู่การย่อยที่ดีจริงไม่จริงเพราะเราเนี่ยไม่ได้กินเนื้อเยอะคุณคิดว่าดีไหม แล้วโอป้าก็มีการที่ออกกำลังกายนะครับอย่างน้อยสามสิบนาทีต่อวันละตอนนี้เช้าแล้วก็เย็นไม่ได้ทำหนักครับแต่ทำต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นการเตรียมตัวของคุณเนี่ยอย่าไปคิดว่ามันต้องหนักนะครับวันนี้ถอดบทเรียนจากสิ่งที่เคยทำงานมานะครับแล้วก็สิ่งที่ใช้ในชีวิตประจำวันให้คุณดีไม่ดีนะครับคราวนี้การเตรียมตัวของคุณเนี่ยคือการฝึกเล็กๆแต่สม่ำเสมอทุกวันอันนี้จะทำให้คุณเนี่ยทรงพลังมากๆครับเพราะคุณจะเคารพตัวเองมากๆเลยครับถ้าคุณเนี่ยไปยกเวทที่น้ำหนักเยอะแล้วหนักๆเนี่ยทำสองสามวันเดี๋ยวคุณก็เลิกครับเพราะกล้ามเนื้อคุณก็จะฉีก และคุณก็จะเจ็บปวดร่างกายแต่ตอนที่คุณเนี่ยค่อยๆประคองร่างกาย challenge step by step คุณจะอยากทำมากขึ้นมากขึ้นเพราะมันมีความสำเร็จขายตัวมันเองทุกวัน ตรงนี้เขาเรียกว่าสำเร็จขายสำเร็จครับซึ่งทำให้การเตรียมตัวเองของคุณเนี่ยมันเรียกว่าความพร้อม คุณก็จะกลายเป็นคนที่มีความมั่นใจไม่ว่าจะเป็นสุขภาพการเงินหรืออะไรก็ตามจริงไหมครับใครที่ใครในที่นี้คิดว่าเออเป็นไอเดียที่ดีพิมพ์ไปหน่อยครับว่าเออไอเดียดีพิมพ์นะครับว่าไอเดียดี เพราะฉะนั้นนะครับไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่คุณจะเตรียมตัวเองให้พร้อมก่อนที่จะเริ่มอะไรบางอย่างนะครับต่อมาครับการสร้างโอกาสให้กับตัวเองครับมี mindset หนึ่งของ T. Harv Eker เจ้าของหนังสือถอดรหัสลับสมองเงินล้านครับเขาบอกว่า วันนี้คุณจะต้องเต็มใจโปรโมตตัวเองเพื่อให้คุณประสบความสำเร็จและคนเห็นคุณเยอะถ้าคุณอยากจะรวยขึ้นคุณต้องทำงานกับ number of people ครับคุณต้องไปเจอคนเยอะๆทางไหนอะที่เราจะเจอคนเยอะๆในเมื่อเราก็อยู่บ้านของเราเราอยู่ออฟฟิศของเรา ออนไลน์ครับเป็นทางที่ทำให้คุณเนี่ยได้เจอคนเยอะๆใครในที่นี้คิดว่าเออดีมากเลยถ้าเกิดว่าคนทั่วโลกจะเจอฉันได้เยอะขึ้นผ่านออนไลน์ คุณจะอยู่ที่ไหนก็ได้ครับบนโลกใบนี้จังหวัดไหนก็ได้ประเทศไหนก็ได้แต่คุณสามารถทรงพลัง ในการสื่อสารกับพวกเขา media เท่ากับ power ครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญนะครับเต็มใจโปรโมตตัวเอง คิดพูดทำอะไรอยากจะโปรโมทอะไรเกี่ยวกับธุรกิจคุณโปรโมทขึ้นมาครับเพื่อให้มันเกิดสิ่งนี้ขึ้นเพราะถ้าคุณอยู่บ้านคุณเป็นคนที่เจ๋งมากๆคนเห็นไหมครับ คนเห็นไหมไม่เห็นครับแต่เปลี่ยนใหม่ครับคุณเป็นคนที่เจ๋งมากๆเรื่องปรัชญาเรื่องจิตวิทยาอะไรอีกครับเรื่องกฎแรงดึงดูดเรื่องตัวเลขเรื่องดูดวงอะไรอีกครับเรื่องสร้างตัวตนเรื่อง TikTok เรื่องโซเชียลมีเดียต่างๆคุณโปรโมทเองว่าคุณเนี่ย ให้คุณค่าอะไรกับคนพวกนี้ได้ บางคนบอกฉันหาลูกค้าได้ยากมากๆ ฉันไม่ค่อยมีลูกค้า เอาจริงครับ คุณไม่รู้วิธีหามากกว่า ว่าคุณจะได้ลูกค้าที่จ่ายเงินมูลค่าสูงให้คุณได้อย่างไร โพสต์ไปเรื่อยๆ อันนี้อาจจะมีข้อดีเพราะคุณโปรโมทตัวเองละ แต่โพสต์แบบชาญฉลาดทำให้คุณได้เงิน นะ มีสามสิ่งครับที่ทำให้คุณได้ทุกสิ่งที่คุณต้องการ ทำให้มากขึ้นครับ ทำให้สม่ำเสมอขึ้น อันสุดท้ายครับ ทำให้ฉลาดขึ้น ไหนๆคุณก็ต้องโปรโมตตัวเองอยู่ละ โปรโมทให้รวยไปดีกว่า โปรโมทให้เจอลูกค้าที่จ่ายเงินให้คุณจะดีกว่า คุณไม่มีทางขายทุกสิ่งให้กับทุกคนได้ครับ คุณจะต้องขายสิ่งที่คุณเชื่อให้กับคนที่เขาเชื่อในแบบที่คุณเชื่อ คุณก็จะได้เงิน ทำไมคุณถึงยืนหยัดทำในสิ่งที่คุณทำ นั่นคือสิ่งที่คุณจะต้องถามตัวเองครับว่าทำไมคุณอยากจะโปรโมทสิ่งนี้ให้กับผู้คน ยกตัวอย่างเช่น โอป้ามี signature โปรแกรมครับชื่อ Speed Well เราก็อยากจะโปรโมทโปรแกรมนี้ให้กับทุกคน เพราะว่ามันครบจบในเรื่องที่คุณจะสร้างธุรกิจขึ้นมาหลักล้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแง่ของการขาย การขายไอเดีย การสร้าง funnel ทางธุรกิจนะครับ หรือแม้แต่คุณสมบัติที่คุณจะคู่ควรกับความเป็นคนรวย คุณรู้ไหมครับ แค่เรื่องเล็กๆในชีวิตที่คุณไม่ได้เตรียมตัวเอง มันก็บอกแล้วครับว่าคุณไม่ใช่ผู้นำ และเงินไปหาผู้ตามน้อยมากๆครับ เงินไปหาผู้นำเยอะมากๆ ทำไมโค้ชบนโลกใบนี้ก็มีเยอะแต่เงินไหลไปหาแค่บางคน หมายถึงเงินจำนวนมหาศาลนะ จริงปะ แค่เรื่องเล็กๆส่วนตัวในชีวิต คุณยังไม่เตรียมตัวเองเลย คุณจะเตรียมตัวเองในธุรกิจได้ยังไง
และขอแจ้งกิจกรรมข่าวสารที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ครับ สัมมนาปลุกยักษ์แหกหัวรวย หรือว่า Unlimited Power ซึ่งเป็นสัมมนา เอ็น แอล พี ด้านการเงิน เป้าหมาย พลังงานและความเชื่อครับ รวมไปถึงการจัดการด้านอารมณ์ด้วย สัมมนานี้จะทำให้คุณทะลุขีดจำกัด ปลดล็อกด้านการเงิน สอง วันเต็มครับ ที่ True Digital Park วันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด กันยายน สองห้าหกหก นี้นะครับ เวลา เก้าโมงเช้าถึง สิบแปดนาฬิกา สำหรับคนที่สนใจพัฒนาตัวเองในด้านนี้นะครับ ใน สอง วันนี้นะครับ เรามีกิจกรรมในด้านของ เอ็น แอล พี ด้านของทางจิตวิญญาณนะครับ ที่ช่วยคุณปลดล็อกศักยภาพได้มากมายเลยทีเดียว เราจัดทั้งหมดเนี่ยมา สาม ปีแล้วนะครับ และรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ สิบสี่ ครับ เราจัดเนี่ยครบรอบ สาม ปีด้วยนะครับ ในรอบนี้ก็เลยมีโปรโมชั่นพิเศษมาฝากกันครับ รอบนี้เนื่องจากว่าเฉลิมฉลองครบรอบ สาม ปีนะครับ โอป้าก็เลยจัดที่ออดิทอเรียมนะครับ ซึ่งมันมีทั้งหมด สอง ชั้น โดยเราเนี่ยได้เพิ่มโซนครับในชั้น สอง สำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นนะครับ เรียนรู้ เอ็น แอล พี โปรแกรมปลดล็อกการเงินสู่ความมั่งคั่ง นั่งชั้น สอง นะครับ โปรโมชั่นพิเศษในตอนนี้อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ สำหรับการลงทุนนี้ ส่วนใครนะครับที่อยากจะนั่งชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ถึงลูกถึงคนนะครับ ก็เข้ามาได้ครับ ในบัตรลงทุนเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทครับคุณสามารถทัก ไลน์ ไอ ดี ที่หน้าจอนี้ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมของสัมมนานี้ได้ครับ ชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ที่นี่มีแต่ความเป็นไปได้ และพบกันนะครับ